บัณฑิตนิลกาฬตอนที่สามสิบเจ็ด นัดพบกับความตาย ชายฉกรรจ์ชุดดำชี้มือมายังเต็งเฮากล่าวเสียงกระเส่า ยังมีมัน บัณฑิตขาวหน้าแปรเปลี่ยนเป็นเขียวค้ำกล่าวว่า นักศึกษาพเนจรเจ้ากระทำได้ประเสริฐนัก เต็งเฮาเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่า นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นข้าพเจ้าจะใช้วิธีเยี่ยงเดียวกันทำลายล้างป้อมจันทา ฮ่าฮ่าฮ่าคุยเคืองอักโขนักเจ้าก็ทำได้หรือ พวกเราคอยดูไปเถอะ แต่งวยงอขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวว่า ดิรฉานน้อยเจ้าต้องเห็นดีแน่ เต็งเฮาสองตาแดงฉานแค้นเสียงว่าแต่งวยงอท่านคงไม่ต้องการให้ข้าพเจ้าฆ่าท่านในบันดลกระมัง เจ้าใหญ่ไม่ทดลองดูบัณฑิตขาวยื่นมือกดนางนั่งลงกล่าวว่า รอสักครู่เถอะที่นี้ไม่เหมาะกับการหักล้างกัน เลี้ยวหน้ามายังเต็งเฮาเอ่ยสืบต่อ นักศึกษาพเนจร รอจนดื่มกินเสร็จพวกเราค่อยออกไปเบื้องนอก เลือกเฟ้นที่เปล่าเปลี่ยวสะสางบัญชีกัน จบคำสุดกายลงดื่มกินสืบต่อเต็งเฮาจำต้องสะกดควบคุมอารมณ์อันพุงพ่านลงคำหนึ่งในใจบัณฑิตขาวนับเป็นศัตรูเข้มแข็งที่สุดของตน สามารถมีระดับฝีมือเยี่ยงนี้ในวงนักเลงมีไม่กี่คนนัก มิทราบมีความเป็นมาอย่างไร ที่แน่ประหลาดคือก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ยินฉายาบัณฑิตขาวมาก่อน หรือมันเพิ่งปรากฏออกท่องเที่ยว ยกย่องตัวเองเป็นบัณฑิตขาวเท่ากับมีเจตนาเทียมเทียบบัณฑิตนิลกาฬ ฉายานามนี้ไม่อาจให้ดำรงคงอยู่ได้ ในยามนั้นเองเสียงก้าวขึ้นบันไดพันดัง นักศึกษาชุดเขียวเข้าหน้าหมดจดคมคายดุจสตรีผู้หนึ่งผิวกายขึ้นมาเสมียนนั้นตามติดอยู่ด้านหลังหน้านิ้วคิ้วขมวดกล่าวว่า กงจื้อบนเหลาไม่มีโต๊ะว่างแล้ว นักศึกษาชุดเขียวกล่าวเสียงเย็นชา โต๊ะทุกตัวบนเหลาล้วนว่างไว้หรือท่านไม่คิดประกอบการค้าถึงกับขับไล่ไสส่งอาคันตุกะ กงจื้อเหลาด้านหน้าถูกอาคันตุกะเหมาทั้งหลังแล้วขอเชิญไปยังหลังเหลา เหลวไหลเราจมชอบเหลาด้านหน้ากว่า กล่าวจบกวาดตาสำรวจมองแล้วสาวเท้าไปซุดนั่งลงบนโต๊ะตรงข้ามกับเต็งเฮา เสมียนนั้นเบือนหน้าไปยังโต๊ะของบัณฑิตขาวตะกุกตะกักว่า ผู้ต่ำต้อยอับจนปัญญาจริงๆ บัณฑิตขาวกล่าวอย่างเฉยชา แล้วแต่มันเถอะ เสมียนนั้นน้อมกายคารวะมาถึงหน้าโต๊ะนักศึกษาชุดเขียวนั้นกล่าวว่า กงจื้อต้องการรับประทานอะไร นักศึกษาชุดเขียวยิ้มเล็กน้อยชี้มือมายังโต๊ะของเต็งเฮากล่าวว่า จัดหาตามพี่ท่านนี้ เสมียนนั้นรับคำหันกายลงจากเหลาเต็งเฮารอบหัวร่อในใจนักศึกษานี้ดูท่ามีอายุสามสิบเศษกับลอกเลียนสำรับอาหารผู้อื่นยามนั้นอดปลายตาไปไม่ได้นักศึกษานั้นพอดีกวาดตามาดวงตาทั้งสี่จึงประสานสบกันเต็งเฮาใจหายวาบฝ่ายตรงข้ามมีสายตาคมกล้านักที่แท้เป็นยอดฝีมือผู้หนึ่งนักศึกษานั้นก็ผงกศีรษะแย้มยิ้มเล็กน้อยเต็งเฮารั้งสายตากลับมาคำหนึ่งขึ้นประหลาดแท้เขาหน้านักศึกษาชุดเขียวคุ้นตายิ่งคล้ายเคยเห็นจากที่ใดมาก่อน มินานให้หลังผู้รับใช้ก็ลำเลียงสุราอาหารมาเป็นเฉกเช่นกับเต็งเฮาไม่ผิดเพี้ยนนักศึกษาชุดเขียวรินสุราให้กับตัวเองจอกหนึ่งจิบดื่มเล็กน้อยพางเอื้อนขึ้น คู่รักท่องชมไพรพฤกษ์เฉกเช่นผีเสื้อหยอกเย้าในพนาต่างร่วมเรียงเคียงคู่ทัศนาอาทิตย์สนธยาบัณฑิตขาวพันเป่งเสียงหัวร่อสอดขึ้น คำต่างร่วมเรียงเคียงคู่อันประเสริฐ นักศึกษาชุดเขียวปลายตาไปแวบหนึ่งไม่ได้กล่าวกระไรแต่งวยงอกล่าวกับบัณฑิตขาวอย่างยิ้มแย้ม ตามใต้มีแต่บุคคลแอบอ้างเป็นบัณฑิตคงแก่เรียนอวดโอภูมิความรู้นับว่าไม่ผิดจริงๆ นักศึกษาชุดเขียวนั้นจับตามองเต็งเฮาชั่วขณะพันประสานมือกล่าวว่า ขอถามพี่ท่านคงเป็นนักศึกษาพเนจรที่ถูกยกย่องเป็นยอดฝีมืออายุเยาว์แห่งยุคเต็งเฮาความจริงไม่คิดแยแสสนใจแต่ด้วยมารยาทจำต้องกล่าวว่าเป็นข้าพเจ้าเองอ้อรับทราบนามยิ่งใหญ่มานานคล้ายอสนีบาตกอกหูวันนี้ได้พบพานนับเป็นวาสนาที่สะสมมาแต่ปางบัน ชนชั้นไร้ชื่อเสียงเรียงนามคนหนึ่งไหนเลยควรคู่การที่พี่ท่านเอ่ยถึง ถ่อมตนไปแล้วหากไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเราก็ร่วมโต๊ะเดียวกันเป็นไร เต็งเฮาอยากจะปฏิเสธกล่าวว่า ต่ำใต้ล้วนเป็นพี่น้องมีอันใดมิได้นักศึกษาชุดเขียวแย้มยิ้มออกมาเผยเห็นฟันขาวราวกับมุกจากนั้นโยกย้ายถ้วยตะเกียบสุราอาหารมายังโต๊ะของเต็งเฮาจริงๆทั้งสองนั่งประจันหน้ากันล้วนมีบุคลิกสูงส่งสง่าประชันประกายจนยากจำแนกแยกแยะ บัณฑิตขาวพันเหน็บแนมขึ้น บัดนี้จึงเป็นร่วมเรียงเคียงคู่อย่างแท้จริงวาจานี้ระคายหูยิ่งแต่เต็งเฮาหาแยแสสนใจไม่หลังสุราอาหารมื้อนี้ก็ต้องหักหานผ่านชีวิตกันยายต้องทุ่มเถียงเกี่ยงงอนดังนั้นเพ่งตาถามนักศึกษาชุดเขียว ท่านมีคำเรียกหาว่าอะไร เรามีฉายานามอันขัดหูเรียกว่าเชียเอียหนังคนเงาแดง เพียงบ่งบอกฉายาหาได้เอ่ยอ้างชื่อแท้ไม่ เต็งเฮารู้สึกเป็นฉายาอันประหลาดพิกลมิเคยได้ยินมาก่อนแต่ก็ไม่สะดวกแก่การซักถามมากความกล่าวว่า พี่ท่านออกสู่วงนักเลงด้วยจุดหมายใด เพื่อท่องเที่ยวประกอบวีรกรรม เดิมเกินไปอีกชั่วขณะบัณฑิตขาวพันผุดลุกขึ้นกล่าวว่า นักศึกษาพเนจรพบกันใหม่ในที่ซึ่งห่างจากที่นี้ทางทิศตะวันตกห้าลี้เจ้ากล้าไปหรือไม่ ยินดีน้อมสนองพวกเราจะล่วงหน้าไปก่อนเชิญได้ ขุมกำลังป้อมจันทาผุดลุกขึ้นลงจากเหลา แต่งวยงอไปถึงบันไดเหลา พันเบือนหน้ามากล่าวว่า เต็งเฮานี่เป็นการนัดพบกับความตายสหายที่เจ้าเพิ่งคบหาสามารถรุดไปร่วมด้วย คนเงาแดงกล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัย เป็นเรื่องราวใดกัน เต็งเฮากล่าวอย่างเฉยชา เป็นกำหนดนัดหมายกัน มีอริบาดหมางกันหรือมีอยู่เล็กน้อยสตรีนั้นเป็นใครธิดาสุดสวาทของประมุขป้อมจันทาแต่สากังอ้อละแวกนี้เป็นเขี้ยวเล็บของป้อมจันทากระจายกำลังอยู่ทุกแห่งหนท่านต้องระมัดระวังไว้บุรุษนั้นเล่าเต็งเฮากล่าวว่าสามีของนางเรียกว่าบัณฑิตขาว อ้อระดับฝีมือเป็นอย่างไร ไม่อาจดูแคลนได้ ท่านแต่เตรียมรุดไปตามนัด ย่อมแน่นอน เราสามารถร่วมทางไปด้วยหรือไม่ เต็งเฮาลีกโบกมือกล่าวว่านี่เป็นความแค้นส่วนตัวระหว่างข้าพเจ้ากับฝ่ายตรงข้าม ขอท่านอย่าได้ยุ่งเกี่ยว คนเงาแดงขมวดคิ้วกล่าวว่า ได้พบโดยบังเอิญกำลังคับแค้นที่รู้จักสายเกินไป นี่ต้องแยกทางกันแล้วหรือเต็งเฮาก็เริ่มมาเกิดความชมชอบต่อคนเงาแดงอันงามสง่าพอฟังจึงกล่าวอย่างจริงจัง ข้าพเจ้าบังเกิดความรู้สึกเฉกเช่นกัน คาดจากวันนี้แล้วรับรองได้พบพานอีกอย่างนั้นพวกเราคว่ำจอกกันสามจอกเพื่อเป็นที่ระลึกในการได้พบพานวันนี้ ขอรับคำสั่งทั้งสองล่ำดื่มกันคนละสามจอกคนเงาแดงหน้าแปรเปลี่ยนเป็นแดงฉานเต็งเฮาต้องกล่าวว่า พี่ท่านหลังล่ำสุรายิ่งคมคายมิทราบเป็นอิสตรีใดสามารถมีวาสนาคู่ควรกับบุรุษรูปงามท่าน คนเงาแดงยิ้มพลางกล่าวว่า เราไร้ความสามารถในเชิงสุราหากกล่าวถึงบุรุษรูปงามก็มีแต่ท่านจึงคู่ควรหากแม้เราเป็นสตรีเพศย่อมไม่ปล่อยปละละเว้นโดยง่ายดายเต็งเฮาหัวเราะฮ่าฮ่าออกมาคนเงาแดงพลอยส่งเสียงหัวเราะฮ่าฮ่าเช่นกันเต็งเฮาผุดลุกขึ้นตบโต๊ะฉาดหนึ่งผู้รับใช้ก็ขึ้นเหลามา คนเงาแดงโบกมือกล่าวว่า เรายังคิดนั่งสืบไปอีกสักครู่เชิญท่านตามสะดวกสำหรับอาหารมื้อนี้ขอให้เราเป็นเจ้ามือ นั่นจะได้อย่างไรกัน หากเกรงใจไปก็ขาดคุณสมบัติของนักสู้แล้วเต็งเฮาจำต้องรับคำคนเงาแดงยืดกายขึ้นกุมมือเต็งเฮาไว้กล่าวว่า ผู้พี่ไม่มีวาจาจะกล่าวหวังว่าอีกไม่นานต้องได้พบกันใหม่ มือของฝ่ายตรงข้ามราบรื่นขาวสะอาดนุ่มนิ่มราวกับไร้กระดูกเต็งเฮาถึงกับสถานใจวูบปากกล่าวว่าผู้น้องก็ยินดีที่ได้รู้จักพี่ท่านถนอมตัวด้วยลาก่อนคนเงาแดงบีบมือเต็งเฮาคาหนึ่งจากนั้นคายออกกล่าวว่า น้องเราระวังให้มากไว้เต็งเฮาผงกศีรษะรับทราบพกพาจิตใจอันอาลัยอาวรณ์อำลาจากคนเงาแดงออกจากเหลาสุรามาสาวเท้าสู่ตำแหน่งที่นัดแนะไว้ความฮึกเหิมและเปลวพยาบาทฮือโหมขึ้นในจิตใจ การนัดพบครานี้ต้องสยบบัณฑิตขาวให้จงได้ เพิ่งผ่านถนนสายหนึ่งบุรุษกลางคนชุดยาวสีครามผู้หนึ่งก็ด่าหน้ามาจ้องมองเต็งเฮาอย่างลึกซึ้งประสานมือกล่าวว่า กงจื้อแซ่เต็งกะมัง มิผิดผู้ต่ำต้อยรอคอยอยู่ครึ่งค่อนวันแล้ว ท่านคือผู้ต่ำต้อยรับคำสั่งจากนายเหนือหลุดจากแดนเจี๊ยแก่จิบมาน้อมรอคอยเต็งเฮาเข้าใจในบันดลที่แท้ฝ่ายตรงข้ามเป็นคนของไล่ลมขวาเงานั่นเองจึงกล่าว ข้าพเจ้าตอนนี้มีเรื่องต้องกระทำเมื่อเสร็จสิ้นก็จะลุดไปเพียงไม่ทราบมีชายชราสองคนลุดถึงเจี๊ยแก่จิบแล้วหรือไม่ บรรลุถึงแล้วแดนเจี๊ยแก่จิบอยู่ที่ใด มุ่งสู่ตะวันตกสิบลี้อยู่ท่ามกลางต้นปังแถบใหญ่ อืมกับประจวบเหมาะนักเป็นทางที่คิดผ่านไปพอดีนายเหนือท่านมีคำเรียกหาว่าอะไร ในแดนเจี๊ยแก่จิบล้วนเรียกหานายเหนือเป็นรกยี่ อันดับสองแซ่รก ทราบแล้วท่านกลับไปรายงานนายเหนือท่านตามวาจาเมื่อคู่เถอะจบคำสาวเท้าก้าวเดินต่อไประยะทางห้าลี้คู่ใหญ่ก็บรรลุถึง ทำเลนับว่ารกร้างจริงๆที่ไกลตาเป็นคันนาปลูกกระท่อมอยู่ไม่กี่หลังข้างทางเป็นสุสานแถบใหญ่หลุมฝังศพระเกะระกะหญ้าคาท่วมรกร้างบรรยากาศวิเวกวังเวงด้านหนึ่งของสุสานเชื่อมติดต่อกับดงไม้ริมดงไม้ผูกม้าไว้หลายตัว มิต้องถามไถ่ก็ทราบได้นี่เป็นจุดนัดพบแน่แล้วเต็งเฮาดีดกายเข้าเขตสุสานมาถึงพื้นหญ้าริมดงไม้บัณฑิตขาวสองสามีภรรยาถลันออกจากดงไม้มาทันทีบัณฑิตขาวแค่นหัวเราะกล่าวว่า นักศึกษาพเนจรนับว่าเจ้ายังมีสัจจะอยู่ ลูกผู้ชายชาติชาตรีย่อมต้องยึดวาจาเป็นสัจจะ เจ้าเห็นทำเลละแวกนี้เป็นอย่างไร ไม่เลวนักเหมาะสำหรับการฝากสังขารท่าน บัณฑิตขาวกระชากกระบี่ออกสะบัดวาบใส่ดุจสายฟ้าชิงเป็นฝ่ายจู่โจมก่อนแต่งเฮากระชากกระบี่ออกกันเปะปะการต่อสู้อันดุเดือดสยดสยองก็เปิดฉากขึ้นประกายกระบี่กระจัดกระจายเต็มท้องฟ้าพลังกระบี่แตกทะลักออกรอบข้างเสียงเปลืองปางดังถี่ยิบสถานขวัญวิญญาณผู้คนจนระริก สี่สิบกระบวนท่าให้หลังภายใต้กำลังภายในอันลึกล้ำ พลังกระบี่แกร่งก้าวสุดยอดของเต็งเฮาบัณฑิตขาวเริ่มเพลียงพล้ำเป็นรองแล้วเต็งเฮาปลุกปลอบสติรวบรวมกำลังสภาวะกระบี่เกรี้ยวกราดรุนแรงยิ่งขึ้น ลุกไล่จนบัณฑิตขาวไม่มีโอกาสตีโต้แต่งวยงอแค่นเสียงอย่างเย็นชาชักกระบี่ออกสะอึกเข้าวงต่อสู้มาสะบัดกระบี่ดังขวับเกวียวเมื่อเป็นเช่นนี้สามารถเหนี่ยวรั้งชะตาอันเลวร้ายให้กับบัณฑิตขาว จนเริ่มตีโต้ไปได้ระดับฝีมือของแต้งวยงอสูงเยี่ยมมิใช่ชั่วคอยฉกฉวยช่องว่างรอยโหว่ซ้ำเติมใส่ ผสมผสานการลุกของบัณฑิตขาวจนเข้มแข็งรัดกุมสองสามีภรรยาร่วมมือกันหักหานยี่สิบกว่ากระบวนท่าเต็งเฮาจึงสามารถลุกไล่กระหน่ำชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบอีกค่ะเพียงแต่คิดสยบฝ่ายตรงข้ามกลับไม่ใช่เรื่องง่ายดายนักเต็งเฮาไม่คิดพัวพันนานไปพันแค่นเสียงหนักๆกรีดกระบี่เป็นเส้นสายยาวเหยียดใช้ท่าไม้ตายนำมั่งปิกแซหวยพิสดารเหนือวิสัยออกไป กระบวนท่านี้เป็นไม้ตายสุดท้ายที่บัณฑิตนาการใช้พิชิตศัตรูมีแต่ปรากฏกายในฐานะบัณฑิตนาการพบพานศัตรูเข้มแข็งจึงใช้ออกบัดนี้เพราะเพื่อรวบรัดการต่อสู้ได้แต่ทุ่มเทใช้ออก ลุงกระบี่พอว่าผ่านเสียงคางอันเจ็บปวดพันดังแต่งวยงอปีระริ้วไปสองวาสวงอกถูกกรีดเป็นบาดแผลทางยาวประกายโลหิตฉีดกระจายบัณฑิตขาวอุทานอย่างแตกตื่นโถมปาดไปดุจสายฟ้ารวบร่างอ่อนแอนของแต้งวยงอไว้ได้ดีดกายกับเข้าดงไม้หนีไปที่ใดเต็งเฮาตวาดก้องสาดพุ่งติดตามไปเท้าเพิ่งสัมผัสพื้นกับสัมผัสถูกวัตถุยุ่นเหนียวพันรู้สึกว่าผิดท่าไปรีบดีดขวับขึ้นจากพื้นพริบตานั้นร่างแหขนาดใหญ่หลายปากคุมลงจากยอดไม้บนพื้นก็ปรากฏร่างแหลอยขึ้นนับเป็นอุบัติการอย่างกระทันหันสุดที่จะรับสถานการณ์ไว้ได้เต็งเฮาสถานใจอย่างรุนแรงกวาดกระบี่ไปอย่างเกรี้ยวกราดร่างแหที่เบื้องล่างปากหนึ่งถูกกรีดขาดกระจุยแต่นั่นไม่อาจก่อกู้ชะตากรรมได้ทั้งนี้เพราะร่างแหไม่เพียงมีปากเดียวหากแต่ขี้ลงจากเบื้องบนและลอยขึ้นจากพื้นดินพร้อมกันนั้นกระบี่พอฟาดฟันไปก็ไม่อาจลอยตัวอยู่กลางอากาศได้ ร่างละลิ้วลงสู่เบื้องล่างทันที เต็งเฮาร้อนรุ่มใจยิ่งกวัดแกว่งแขนซ้ายหมายดีดกายขึ้นกับชักช้าไปก้าวหนึ่งร่างพอดีตกลงในร่างแหที่ลอยขึ้นจากพื้นเชียเศษปากหนึ่ง รู้สึกสองเท้าถูกวัตถุรัดพันแนบแน่น ยิ่งไม่ทันมีความคิดใดวูบขึ้นร่างแหก็รวบกระชับเข้า จนสะดุดหกล้มลงตลอดทั้งล่างถูกรัดไว้อย่างแนบแน่นบนร่างแหติดตะขอเล็กๆเต็มไปหมดเต็งเฮาพอดิ้นรนตามสัญชาตญาณปลายตะขอก็ขูดข่วนเสื้อผ้าขาดวิ่น จมลึกไปในเลือดเนื้อเจ็บแปบปาบสุดจะทนทานชายฉกรรจ์ชุดดำเจ็ดแปดคนปรากฏขึ้นจากทุกทิศทางฮือโหมกันเข้ามาขึงตึงร่างแหรัดแน่นเข้าจนร่างของเต็งเฮาขดเป็นก้อนกลมบัณฑิตขาวพอกยาสมานแผลพันบาดแผลให้กับแต้งไว้งอจากนั้นวางร่างของนางพิงกับลำต้นไม้ปล่อยให้พักผ่อนชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งสะอึกกายมากล่าวว่าเรียนจงกรรมหัวหน้าควบคุมจะจัดการกับเดรัจฉานนี้อย่างไรบัณฑิตขาวขบคิดแล้วกล่าวใช้ม้าเร็วควบคุมตัวกลับป้อมแต่งวยงอร้องดังๆว่าไม่ได้นี่เป็นบุคคลอันตรายหากระหว่างทางเกิดเหตุสุดวิสัยผลสุดท้ายจะเลวร้ายยากอย่างคาด ในความเห็นของท่านเล่าสำเร็จโทษในที่นี้กำจัดรากเหง้าเพศภัยทั้งมวลเต็งเฮาเสียทีที่มีพลังฝีมือสูงเลิศล้ำแต่กลับไม่สามารถกระเสือกกระสนดิ้นรนหากดิ้นรนจนสุดกำลังร่างแหอาจขาดผึ่งออกแต่ตะขอเหล่านั้นจะเกาะเกี่ยวร่างจนไม่มีผิวกายส่วนใดสมบูรณ์เต็งเฮารู้สึกเสียใจที่ตอนเริ่มปะมือไม่ได้ใช้ไม้ตายพิสดารเหนือวิสัยมั่งปิกแส่หวยออก หากทำลายบัณฑิตขาวไปก่อนก็ไม่มีวาระสุดท้ายเยี่ยงนี้แม้ทราบว่ามันเป็นศัตรูเข้มแข็งกลับไม่ชิงสยบเสียก่อนนับเป็นที่น่าคับแค้นนักแต่ตอนนี้สำนึกเสียใจก็สายเกินการแล้ว แม้ว่ากลัวอิดเหงียวผู้รอบรู้สารพันทราบข่าวเร่งรุดมาก็ไม่อาจคลี่คลายสถานการณ์ได้นอกจากแม่ชีไร้ไมตรีที่พอจะหักล้างกับบัณฑิตขาวมิว่าผู้ใดล้วนไม่ใช่คู่มือของมัน ตนต้องจบสิ้นชีวิตในสภาพเยี่ยงนี้หรือบัณฑิตขาวสาวเท้ามาหัวเราะฮ่าฮ่าอย่างภาคภูมิลำพองกล่าวว่า นักศึกษาพเนจรเจ้าคิดไม่ถึงว่าจะมีวาระสุดท้ายเช่นนี้กับมังเต็งเฮาเบิงตาแทบฉีกขาดกล่าวว่าเราหากไม่ตายต้องฆ่าท่านให้จงได้ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าสามารถไม่ตายหรือนั่นไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์หรือไรบัณฑิตขาวพฤติการเยี่ยงนี้ต่ำช้าสาเหลวยิ่ง เด็กน้อยไปข้ามควรต่อพญายมเถอะบัดนี้ขอถามสักคำเจ้าคิดไข้ตายในสภาพเยี่ยงไรเต็งเฮากระชากเสียงว่า แล้วแต่จะจัดการ มีคำสั่งเสียใดหรือไม่ อย่าได้ลำพองพยองไป ย่อมต้องมีคนจัดการกับท่านเอง ฮ่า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 น่ากลัวยังไม่มีผู้ใดกล้าประกาศว่าสามารถจัดการกับเรา เต็งเฮาขบกามกรอด ผ่านตัดใจรอรับความตาย